ค่ะ วันนี้มาส่งมอบรถกันที่จังหวัดปทุมดูเพจมา จองมา ก็เป็นคันแรกด้วยใช่ไหมครับพี่ แล้ววันนี้ก็มาส่งรถในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะ ก็จะได้รถไปใช้ก็จะได้เฮงๆรวยๆ แล้วก็วันนี้มาส่งมอบรถถึงที่ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศเวลาลูกค้ารับรถใหม่กัน วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ ต้องจัดไปส้ม